นี่โคล่า เด็ก พ่อแม่ตายตั้งแต่เล็กๆเลี้ยงมา ไม่ยอมไปไหน ปล่อยก็ไม่ไป บ้านของเขา กินเยอะ มะม่วงเป็นกิโล แม่บอกเลี้ยงไม่ไหวแล้วไอ้โคล่าของเล่นก็มี อยู่ตรงเนี้ย บินไม่เป็นแล้วกลางคืนก็ไม่หนีเที่ยว ให้กินมังคุด เผาท้องหน่อยโคล่า ดูดู เด็ก อ้วนกินอย่างเดียวบินไม่เป็น ไม่เอาไม่เอาโคล่าไม่เอา เล็บยาว ไป ไม่ยอมไปไหน โคล่า